ชนเขาศรัทธาใครถูกต้องไหม
ใช่ ง่ายๆรัฐธรรมนูญคือเสียงข้างมาก
อ๋อ
จบแค่นี้คุณไม่รู้เรื่องเหรอ
เขาบอกว่าพวกมากลากครับพวกมากลากไป
ทำไมคะ
เออ
เขาพูดคำว่าพวกมากลากไปอ่ะหรือคุณจะให้พวกน้อยลากไป
เออ เออก็ก็เหมือนกับเหมือนกับที่ที่ที่ในสภาไงครับคุณน้องขาคือไอ้พวกเสียงข้างน้อยอะค่ะ
อ่า ค่ะ นั่นแหละค่ะที่ถอยอยู่น่ะ
มัน มันถอยมากเลยนะ
เถื่อน
เออแล้วก็มีในในในอะไรนะแก้วพาราไดอะไรอะ
ค่ะ อ่าคุณเสกสรรอะไรอย่างนี้ป่ะ
วิทยา วิทยาแก้วพาราไดเขาบอกว่าตั้งแต่เขาเป็นสมาชิกรัฐสภามาเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ
ยี่สิบกว่าปีไม่เคยถูกตำรวจคุกคาม
ตำรวจโดนคุณคุกคามหรือเปล่า
นี่คุณขาคุณเข้าใจผิดหรือเปล่า
เขาไปควบคุมความเรียบร้อยแต่พวกคุณเนี่ยทำให้มันเละเทะ
ก็คือรัฐปกติเนี่ยคุณคุณเป็นสมาชิกรัฐสภาคุณก็มีกฎมีระเบียบที่จะต้องปฏิบัติตามใช่ไหมประธานรัฐสภาโคตรปุ้ง
ค่ะ อ่า อืม
คุณต้องหยุด
ขุนค้อนเขาเคาะแล้ว
เออ เคาะแล้วทั้งเคาะทั้งยืน
อ่าคุณก็ยังไม่หยุด
ใจ จะให้ประธานรัฐสภาลุกขึ้นมาอ้าหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
สงสัยต้องแบบนี้
เออคือคุณพี่
เขาถึงชอบ
คือคือคุณก็ต้องในเมื่อคุณบอกว่าคุณเป็นสมาชิกรัฐสภาคุณต้องเคารพกฎระเบียบวินัย
คุณพี่ แป๊บหนึ่ง เอส เอส บอกว่าที่สภามีเปรตหรือครับ อันนี้อ่าน เอส เอ็ม เอส นะ โอ้โหเป็นไงล่ะ
มันไม่ใช่เป็ดหรอกค่ะแมงอีนูนมันเข้ารูมันค่ะ
มันคืออะไร
<laughs> สงสารแมงอีนูนจังเลยอ่ะ
มันโดนชอนชัยเหรอ
ไม่ใช่คุณน้องค่ะคือแมงอีนูนมันเป็นสัตว์โลกน่ารักน้องๆคิดดูสิครับมันต้องไปเข้าในสิ่งที่มันสกปรกโสโครกขนาดนั้น
นะ อ่ะ อ๋อ
คุณพี่
อยากจะอ้วก
คุณพี่สงสารแมงอีนูน
เอาเป็นว่าอ่ะนะมันเข้าไปถึงไหนเราก็ไม่รู้ล่ะ
เอาคุณน้องก็คือ
อ่ะ
สิบนาทียังครับคุณพี่อ่ะใกล้แล้วก็เดี๋ยวก็พอแค่นี้แล้วกันค่ะในในใน Socialcam เลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมันอัพโหลดไปได้นะคะก็บ๊ายบายสำหรับ Socialcam นะคะเดี๋ยววันหลังพบกันใหม่รายการแฉกระจายค่ะขอบพระคุณครับคุณพี่
อ่ะใกล้แล้ว เดี๋ยวมันอัพโหลดไม่ได้ อ่า ค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ นี่เราถ่ายทีนึงคือถ่ายสองอันเลยนะคะ
อ่ะคุณน้องขาคุณคุณพี่เป็นคนที่แบบ
อ่ะเจ๋งเจ๋ง
perfect เลิศเลอ perfect คุณไม่มีโง่จะต้องทำให้คุณพี่ดังขึ้นไปอีกอ่ะเราพูดถึงไหนต่อ
เมื่อกี้พูดเรื่องกรี๊ดไปแล้วชุลมุนวุ่นวายไปแล้ว
ก็ ก็คือท่านประธานรัฐสภาเนี่ยคือท่านทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพวกคุณก็ยังไม่เคารพ
อภิสิทธิ์ด่าไปแล้วอ่า ค่ะ คือคุณไม่อยู่ในกฎกติกาเอง
เออคุณไม่อยู่ในกฎกติกาเขาก็ต้องเชิญคุณออกไปสิเขา
ค่ะ และตำรวจมาเขาไม่ได้มาลากตัวคุณนะคะ
เออเขาก็เชิญคุณไปดีๆ
เชิญแต่คุณน่ะไม่ไป
เออ
เราจะให้ทำยังไงล่ะ
แล้วมาบอกว่าเป็นสมาชิกรัฐสภาถูกตำรวจข่มขู่
แต่ว่าตำรวจหน้าเขียว
คุณน้องขาคือมีแต่โจรนะคะที่จะกลัวตำรวจ
ถูกค่ะ
ถ้าคนดีๆเขาจะกลัวตำรวจ
คนดีๆเขาไม่กลัวแล้วค่ะเขาไม่กลัวผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วค่ะ
ก็เหมือนอย่างคุณปี้ไงครับพอเห็นตำรวจเนี่ยนะคะตายติ๊ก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 เข้าไปหาเลยค่ะโดยเฉพาะหมวดแฮมมานะคะ
วิ่งพุ่งเข้าชน
รู้จักไหม
ทำไมคะหมวดแฮมทำไมคะ
หนูรู้จักหมวดแฮมไหมคะ
เคยได้ยินเคยได้ยิน
คือหมวดแฮมมันร้อนหล่อค่ะ
ก็คืออยากจะเข้าไปหาเขาว่างั้นเถอะ
ใช่อะสิเจอตำรวจหล่อๆแล้วให้ฉันนั่งอยู่ทำไมเลยยะ
เข้าไปทำอะไร
เขาไป ไม่ขอความความรู้จัก
อืมไปพูดคุย
นี่ครับฉันเป็นเพื่อนกับเขาใน เฟซบุ๊ก นะยะหล่อน
ไปนัดทานข้าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
อ่า ใช่สิคะเออเห็นไหมคืออีพวกสมาชิกรัฐสภาเนี่ย
ค่ะ
มันทำมันส่วนน้อยนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็นั่งพูดจากัน
ถูกคือเขาต้องการหาทางออก
ใช
เหมือ่นกับมีอะไรก็ว่ากันด้วยเหตุด้วยผลแต่พวกนี้มันไม่ใช่
ด้วยผล คือคุณน้องคือมันตั้งแต่เช้าคือคุณพี่ดูแล้วตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
ค่ะ ที่มันลากให้เสียเวลาไป
มีแต่ประท้วงครับแล้วมีประท้วงพวกเดียวกันเองอีก
อ๋อจริงเหรอ
เออ
ประท้วงอะไรกันนะ
ก็ไม่รู้ว่าใครนะพี่ชาวนนท์ใช่ไหมหรือชาวนนท์หรือเทพไทยที่มันกำลังอภิปรายอยู่ใครนะไอเทพไทยมันอภิปรายอยู่ใช่ไหมและก็ไอวัชิระใช่ไหมกับไอชาวนนท์เนี่ยมันจะมาท้วงอ่ะคุณน้องขา
อ๋อ อ่ะ คือประท้วงกันเอง
ประท้วงพวกเดียวกันเองมึงเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็มึงเคยเห็นนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะไม่รู้จะด่ามันยังไงแล้วเนี่ย
นี่ไงเขาบอกว่าอะไรที่ไม่เคยเห็นในสภาที่ไหนเนี่ยเห็นกันที่นี่เลย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ระหว่างเส้นเลือดแตกแล้ว
เออเออ
<laughs> ความดันขึ้น พูดแล้วของมันขึ้น
เออคุณน้องขาพอพูดถึงเรื่องคนแก่เนี่ยนะคะก็มันมีเมื่อคืนในในสภาวันนั้นมันก็มีเรื่องอะไรนะคะสาวกว่าสวยกว่าใสกว่าใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ อ่ะ อื มใช่ค่ะ
คุณนาตยาขาคือน้องมะแดงก็เคยเป็นแฟนคลับของคุณนาตยาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือคุณนาตยาขาดูดูท่านนายกยิ่งลักษณ์สิคะคือท่านนายกก็ไม่ใช่สาวแล้ว
อืม แต่สวย
แต่ท่านยังดูแลรูปร่างบุคลากรูปร่างให้สวย
บุคลิกดี
perfect นี่คุณ
สวยมาจากข้างในด้วย
คุณน้องขาคุณท่านนายกอายุประมาณเท่าไหร่
ค่ะ โอ้คุณน้องไม่ทราบจริงๆน่าจะอ่า
สี่สิบเท่าไหร่พี่สี่สิบสี่สิบหกคุณพี่ก็สามสิบเก้าแล้วนะคะคุณน้อง
อุ้ยตายจริงเหรอคะ
คุณพี่ก็ยังดูแบบสาวใสสวยเลิศเลอ perfect เห็นไหมคะหน้าเนอนี่ไม่ต้องแต่งแต่ว่า
โอ้ไม่บอกไม่รู้นะนึกว่าห้าสิบ
ตายป่าเนี่ยฉันตบตลอด แต่คุณป้านาตยา
ทำไมคะคุณป้าทำไมคะ
ทำไมบวมขนาดนั้นครับคุณป้าขาไม่เหลือเขานางเอกเลยอะขนาดตัวเองเนี่ยนะคะแล้วบอกว่าตัวเองสวยมีสมองขนาดตัวเองเคยเป็นนางอดีตนางเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะอ้ายอันเนี้ยสวยไหมคะ
อ่า บาง บางทีเขาอาจจะอัดอะไรมากไปหรือเปล่ากับใบหน้าสมัยก่อนก็สว
อ่าขอขอภาพปัจจุบันค่ะตอนนั้นสวยค่ะ
ย นี่กับคุณหนุ่ยอัมพลใช่ไหม
อ่ะคุณน้องค่ะใช่ค่ะล้อหล่อเนาะก็คุณหนุ่ยนูนำพลลำพูนเนี่ยยังเพิ่งออกมาพูดเรื่องไอ้สวต้องมาจากการเลือกตั้ง
ยังหล่ออยู่เลยตอนนี้ อ่า ค่ะ
ใช่ไหมคือแกก็ยังดู
ยังดู smart อยู่เลยยังดูดีอ่า
อ่ายังดู smart ยังดูดีอยู่เลย
ขอภาพป้านาตยาปัจจุบันได้ไหมคะ
ขอขอป้าขอภาพป้านัตยาหน่อยค่ะ
ค่ะอยากเห็น
มีไหมคะมีเห็นมีไหมคะ
ลุคปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงคุณพี่ที่บอกว่าบวมเนี่ย
มันบวมอ่ะ มีไหมคะคุณน้องคะ
คือหน้าบวมตัวบวม
ตัวหน้าบวมตัวบวม
อ้วนหรือเปล่า
ก็บุบยังไม่ถึงขนาดฉุก
แสดงว่าสงสัยคงไปโมมาเยอะ
มันมันมันบวมอ่ะคุณน้องอ่าอ่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรมีไหมคะ
อ่า ไม่มีไม่เป็นไรมีไหมคะข้างในถ้ามีช่วยขึ้นหน่อยนะคะคุณป้านาตยาปัจจุบันนะ
อ่า คือคุณป้าขาน้องมะแดงก็ไม่อยากที่จะไปล่วงเกินผู้สูงอายุหรอกนะคะคุณป้าขาก็คือคุณป้าบอกว่าสวยเนี่ยจะต้องมีสมองด้วยน้องมะแดงอ้ายอะไรกันเนี่ยคนไหน่อ่ะ
อ่า อืม ค่ะ ค่ะ นี เสื้อ แต่ถ้าถ้าบวมกว่ามันจะสุกเสื้อดำนะคะเนี่ย
ใช่สิคะคุณน้องขา
อ่า <laughs> ฉุเลยนะ
ชูว่าคุณป้าขาแล้วถ้าคุณป้าเนี่ยนะคะมีสมองอย่างที่คุณป้าคุยเนี่ยนะคะตอนที่เพื่อนคุณป้ากรีดร้องโหยหวนเหมือนแมงอีนูนเข้ารูเนี่ยนะคะคุณป้าขาคุณป้าเอาทำไมคุณป้าไปมุดอยู่รูไหนล่ะคะคุณป้าขา
ค่ะ อ่าทำไมไม่ห้ามปราม ใช่ค่ะแล้วถามหน่อยเถอะสสผู้ชายในพรรคประชาธิปัตย์น่ะผู้อาวุโสหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
ไม่ห้ามเหรอคะ
เรื่องอย่างนี้เหรอคะมีสมอง
อ่ะถูกอย่างนี้เขาเรียกว่าไร้ค่ะไร้ซึ่งความคิด
อ่ะคุณน้องขาพอเราเดี๋ยวเราพอพูดถึงเรื่องคุณป้าคุณป้านาตยาแดนบุงงาเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องไปพูดถึงคุณป้าอีกคนหนึ่งนะคะ
คุณป้าไหนอีกคะคุณพี่
คุณป้าลีน่าจัง
อย่าพูดถึงเขาเดี๋ยวเขามาด่าเรา
ทำไม นี่คุณน้องขาเขาเคยด่าคุณพี่นะคะว่าเป็นอีกระเทยควายค่ะนี่
เลยคะ
คุณป้าขาหนูก็ยอมรับค่ะว่าหนูเป็นกระเทยควายแต่ว่ากระเทยอย่างหนูก็ได้ผู้ชายมากกว่าคุณป้าแหละค่ะ
บางทีคุณป้าเขาอาจจะไม่ไหวแล้วสภาพร่างกาย
ไม่คือคุณป้าขาคุณน้องมะแดงก็อยากจะกราบเรียนคุณป้าด้วยความเคารพนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องมะแดงไม่เคยอบรมสั่งสอนด้วยไปล่วงเกินผู้สูงอายุ
อ่า อันนี้เล่นไปถึงโอ้โคตรเง่าสักกะหลาดเลยดิใช่ไหม
เออคือคือคือคุณคือไม่คุณน้องคุณน้องรู้จักนางปูจิตรกรไหม
ค่ะเคยได้ยินอ่ะ
ที่ที่บอกว่าถ้าแม่พี่เต้นเนี่ยนะได้เป็นแม่ดีเด่นแม่ของนางแม่ของ
อืม เป็นนางฟ้า
นี่ถ้าแม่ของเธอเป็นนางฟ้าหน้าลูกของหน้าเธอคงไม่เหงือกขนาดนี้หรอกค่ะถ้าจะเป็นกระเทยแบบเธอจะฆ่าตัวตายไปแล้วแหละ
หน้าไม่มีเขานางฟ้าเลย
เออคุณน้องคนมันเป็นนางฟ้าลูกก็ต้องสวยสิคะ
อ่ะ อืม ถูกต้องผุดพอง
เหมือนเหมือนกับเราสองคนนะคะสวยผุดพองเออคุณป้าลีน่าค่ะคือความจริงน้องแดงก็ไม่อยากจะไปเอ่ยถึงคุณป้าหรอกนะคะแต่ว่าก่อนที่คุณป้าจะไปด่าน้องเดียน้องเดียว่าที่บ้านไม่มีกระจกนะคะไม่ทราบว่าบ้านที่ที่ที่ร้านคุณป้าซึ่งเป็นร้านขายเครื่องสำอางกระจกเสียหรอคะ
อ่ะถูกต้อง ค่ะ ค่ะ อืม มีมีกี่บาน นะ ไม่คุณพี่บางทีบางคนเขาเป็นโรคนะเขาไม่กล้าส่องกระจก
ฮัลโหล ก็ไม่กล้าส่องกระจกหรอคะ
อ่ะจริงๆบางคนเป็นกลัวส่องเรารับไม่ได้
โอ๊ย
ช็อกความดันขึ้น
อ๋อ
อ่า
คุณป้าขาคือ คือถ้าคุณป้าสวยอะนะคะไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกนี้ขี้เหร่แล้วล่ะคะ
สวยสุดในสามโลก
นี่เออก็ไม่พี่คุณพี่ก็ไม่อยากจะไปว่าคุณป้าเขาหรอกนะแต่ว่าคุณน้องเคยดูคุณป้าไหมตอนคลิปของคุณป้าที่ตำรวจไป
นะ อ่า โอ้ยดูค่ะ
ที่ที่ตำรวจไปจับเธออะ
ไปด่ามากี่คนกี่คนคุณน้องติดตามเธอตลอดนะ
นี่ความจริงให้เขาไปด่าเราสองคนก็ดีนะคะเราจะได้ดังขึ้นขึ้นไปอีก <laughs> นี่
ให้เขามาช่วยเราอัพเพื่อ
นี่คุณป้าขาหนูไม่ใช่อะไรไออะไรนะคนที่จัดในใน
ค่ะ คุณจอห์นวินยูเหรอหรืออะไร
หนูไม่ได้คุณจรมินยูนะคะคุณป้าขาคุณป้ามาด่าหนูหนูจะด่ากลับคุณป้าเลยนะคะปากอย่างคุณป้าสู้กับปากอย่างหนูไม่ทันหรอก
อ่า ยังไงก็ไม่ทันอันนี้
นี่
confirm
เย็บคุณป้าลีน่า
ค่ะ
คุณป้าขานี่คุณป้าก็รู้จักเรียนเรียนกฎหมงกฎหมายเนี่ยนะคะคุณป้าคุณป้าลองช่วยกลับไปใช้สมองคุณป้าสักนิดหนึ่งสิคะว่าถ้าเกิดว่าคุณป้ามาด่าท่านนายกทักษิณว่าเลวว่าเลวทรามต่ำช้าว่าเป็นนักโทษหนีคดีเนี่ยนะคะถ้าคุณป้าเนี่ยนะคะเรียนกฎหมายมาจริงเนี่ยนะคะคุณป้าขากฎหมายซึ่งมันออกแล้วมาใช้ผมบังคับใช้ย้อนหลังเนี่ยคุณป้าคุณป้าเรียกตัวเองว่าอาจารย์เนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่าคะคุณป้าขาอย่างน้อยเราก็จบมาจากที่เดียวกันนะคุณคุณป้าคะ
อืม ค่ะ อืม อ่าถูก จริงเหรอคะ
เออก็จบจากรามเหมือน้กันไง
โอ น่ะ อาจารย์ว่านะคะเนี่ยนะคะ
อ่ะ ปากหล่อนนี่จริงๆเลยเดี๋ยวเขาก็หล่อนไปด่าหรอก
ไม่รักนะคะคุณรีนะจัง
ไม่ก็คือจริงๆอ่ะคุณน้อง ก็คือเจป้าเนี่ย
อ่ะก็มันไม่สมควรจริงๆบางเรื่องที่พูด
เออแล้วก็พูดพูดจาหยาบคายออกทีวีอย่างนั้นน่ะ
มันไม่ใช่เรื่อง คือคนที่เรียกตัวเองเป็นอาจารย์ไม่สมควรจะพูดอย่างนี้แล้วใครจะมาเป็นศิษย์คุณอ่ะ
อ่า อ่า เออคือคือหนูเห็นว่าผู้ใหญ่อายุหกสิบกว่าๆขนาดนั้นแล้วเนี่ย
อ่ะ ค่ะอุ้ยตายอุ้ยตาย ลองคิดบ้าง
ตายแล้ว เปิดอะไรขึ้นมาปีดปีดปีดโอ้ยปีด
โฆษณาขายครีมใช้แล้วน่าจะเหมือนลีน่าจัง
ตายแล้วถ้าถ้าถ้าฉันใช้แค่ครีมของเธอเนี่ยนะจะยอมไปฆ่าตัวตายดีกว่าค่ะผู้ชมผู้ชายฉันก็คงจะไม่ได้ไปตลอดชีวิต
ห้าสิบสาม
เท่าไหร่นะ ห้าสิบสามทำไมหน้ามันหกสิบครับคุณป้า
โอ้ห้าสิบสาม หน้าเหมือนจะแตกออกมาไหม
นี่ห้าสิบคุณคุณน้องขาเขาห้าสิบสามพี่สามสิบเก้าใบหน้าของคุณพี่เนี่ยนะคะยังสะยังสวยใสอยู่เลยเอ
คุณรู้สึกยังไง ค่ะ ยังสาวสวยใส
อ
เหมือนเด็กสิบแปด
ทำไม ทำไมมันต่างกันขนาดนั้นคะคุณป้าขาหนูเป็นกระเทยควายหนูก็ยอมรับแหละค่ะ
นี่เขาโบกแล้วโบกหมดเวลาเร็วจังเลยอะ
นี่ ฉันกำลังจะไป นี่จริงๆเลยนะเป็นเพราะหล่อนนี่แหละ
ทำไมรู้สึกเวลามันผ่านเร็วเป็นเพราะคุณพี่นั่นแหละมัวแต่กรี๊ดอยู่ตอนแรกนะ
ฉันยังไม่ได้ด่าใครเลยนะเนี่ย โอเค
อ่ะเจอกันนะวันวันเสาร์นี้อย่าลืมย้ำอีกครั้งละกันนะวัดสวนแก้วรับรองว่า
ว่า ว่าส่วนกัน
ไม่ต้องแคะขี้หูไปนะคุณผู้ชมทางบ้านไปฟังพี่มดแดงพูด
ค่ะ
รับรองค่ะมันจะเต้นระบำออกมาเองภายในห้านาที
คุณพี่เป็นสสได้ยังคะ
อ่ะ เป็นได้แล้วเป็นได้แล้วนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับแฉกระจายกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ไหม
อ่ะ พรุ่งนี้ไอ้พรุ่งนี้ไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์
อ่า วันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ